สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับเพื่อน
วันนี้น้องยิ้มทำอะไร
กินมาม่าเป็ดเกาหลีกับแม่
เอาไหนเอาให้ดูสินี่ของน้องยิ้มนะครับโอ้
แม่แม่ปูอัด
อ้าวลืมแต่ใช้ไส้กรอกกับไข่ก็พอละมันเต็มแล้ว เดี๋ยวน้องยิ้มกินเยอะเดี๋ยวน้องยิ้มอ้วนนะนะเด็กๆอ่ะให้
เอา ไม่ใช่ซ้อนนะ
ฮะไม่ใช่ซอสเหรอ
อืม
ไม่ใช่ซอสแล้วใส่อะไร ใส่ส้ม
สอง
น้องยิ้มกินมาม่ารสเผ็ดได้นะครับน้องๆน้องๆกินได้หรือเปล่า เป็นไงครับรสชาติ
หวานหวาน
อือหือก็หวานๆแล้วเนาะใส่น้ำตาลนิดเดียวครับ สำหรับเด็กๆ
Wow.
เป็นไง อันนี้น้องยิ้มเลิกจากโรงเรียนใช่ไหมครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกก็เลยแบบไปวิ่งเล่นไม่ได้ก็เลยรีบขึ้นบ้าน ก็เลยอยากกินอะไรนะ
มาม่าเป็ดเกาหล
มาม่าเผ็ดเกาหลี
ี
แบบน้องยิ้มกินแบบแห้งนะครับ
ที่ที่โรงเรียนน้องยิ้มน้องเอาตังในกระเป๋าไปซื้อไอติมด้วย
อ้าวเหรอ อือหือแล้วกลางวันกินอะไรอะกลางวันอะ กลางวันครูทำอะไรให้กินครับ
โอ้
โจ๊กกินหมดไหม อือหือคำใหญ่ใช่ อืม คำใหญ่มาก <laughs>
อืม
อืม อ่ะเดี๋ยวให้น้องยิ้มกินนะครับเพื่อนๆใครอยากกินแบบน้องยิ้มบ้าง คอมเมนต์มาเลยนะคะ
เจ้าครับ สามสองหนึ่งสวัสดีครับเพื่อนวันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี เก็บพูดดิ
ครับ
พูดดิ
อ่ะน้องยิ้มกินสิครับ เลิกเรียนมาก็ต้องกินข้าวครับ วันนี้น้องยิ้มไม่กินข้าวนะครับน้องยิ้มกินมาม่า อือหือเผ็ดไหม
อืม
อือหือ อือหือ โอ้ค่อยๆกินสิครับ น้องยิ้มกินเผ็ดได้นะครับเด็กๆกินเผ็ดเหมือนน้องยิ้มได้ไหมคอมเมนต์มาบอกน้องยิ้มได้นะใช่ไหมครับ แต่แม่ทำไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็แม่ก็ใส่อะไรใส่ไส้กรอกไหนไส้กรอกให้เพื่อนๆดู อุ้ย เอาส้อมหยิบเพื่อนๆดูเนี่ยนี่ครับแม่ใส่ไส้กรอกด้วย เอาไว้แก้เผ็ดนะ อือหือ
เดี๋ยวแบบ
โอ้โห ว้าว โอ้โห
ก็ครับเพื่อน
แซ่บปะ แล้วกินอีก
ไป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  ไม่อยากจะพูดอะไรมาก
พี่ซิงอ่ะ
เพื่อนๆครับมันเผ็ดมากเลยนะครับ เด็กๆเบบีห้ามกินนะครับเบบี
อือหือ นี่โตแล้วเหรอ โตแล้วเหรอ อยู่ชั้นไหนละ อนุบาลสาม ไหนสามอ่ะอนุบาลสาม บอกเพื่อนๆยิ้มเนี่ยอนุบาลสามแล้ว
แต่ว่าน้องยิ้มอยู่ชั้นหนึ่งทับสอง
อือหือไปเรียนรวมกันไหมซัมเมอร์ไปเรียนรวมกัน
ชั้น อนุบาลสามก็ไปเรียนห้องนั้น
อือหือ โหเผ็ดนะเนี่ย แม่เห็นยังเผ็ดเลย อือหือเผ็ดไหมครับ
อืม
อือหือ อืมเพื่อนๆใครเห็นน้องยิ้มกินแล้วหิวนี่ต้มกินเลยนะครับ แต่ว่า ต้องใส่แบบ ใส่ไส้กรอกใส่ปูอัดใส่ไข่อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ หรือใส่ผักก็ได้มีใครชอบกินผักไหม นี่ไม่ชอบกินผักนะ แต่น้องยิ้มกินแล้วน้องยิ้มจะกินผลไม้ใช่ไหมครับ น้องยิ้มกิน
น้ำมูกไหลเลยตอนกินเผ็ดอะ
อืมเผ็ดเยอะกินไม่ได้กินผลไม้กันนะ กินอะไรดีวันนี้แอปเปิ้ล อือฮึ
หิวมาก
หิวมากโอ้โหค่อยๆกินนะ อือหือ เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเลย
อืม
อือหือ ยอด
และอย่างสุดท้ายที่เราต้องตรวจให้มั่นใจก็คือเขาเป็นสัญชาติ
แซ่บปะ
อามารัส อามารัส ก็เป็นสีม่วง เอ๊ ตาประทับตาประทับเดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
อ่าคำสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ อือหือ อือหือ หมดเกลี้ยง อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวจะให้น้องยิ้มไป ล้างมือแล้วก็มากินผลไม้กันนะครับ โอเคครับ
แล้วก็กินขนม
ครับผม
แถวแถวเอ่อล้ออย่างเดียวเท่านั้นน่ะ เอาล่ะผมจะบอก
เพื่อนๆครับ น้องยิ้มก็จะมากินแก้เผ็ดนะครับ กินอะไรครับ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเนาะ อ่ะ น้องยิ้มก็กินมาม่าเผ็ดเกาหลีเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็กินแอปเปิลใช่ไหม อ่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครับบ๊ายบาย